ฮัลโหลครับวันนี้ผมจะมาสอนใช้ VPN ครับใช้โปรนะครับวิธีแรกนะครับ กดเข้าโปรก่อนเลยนี่ครับ กดเดี๋ยวนึงนะกดเข้าโปรก่อนเลยนะครับ แล้วก็ใส่นะครับพอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะนี่ครับ พอมาอยู่หน้าเกมแบบนี้เรากดออกจากเกมนะครับ แล้วก็กดเข้า VPN นะครับ กด3ขีดครับผมเนี่ย3ขีดด้านบนเนี่ยตรงนี้แล้วก็กด import อะไรสักอย่างนะครับ กดไปที่ZArchiver ครับ เลือกไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ ที่ผมให้ไปนี่ครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ กดไปนะครับ มันก็จะขึ้นว่านี่ครับ กดปิดไป แล้วกด start ครับผม กดออกกดเข้าเกมเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่โค้ดเล่นปกตินะครับแค่นี้นะครับ